สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BMW Test and Talk by Europa Motor ซึ่งวันนี้เราจะไป test รถกันค่ะ วันนี้ไอกับพีก็อยู่ในรถ BMW iX40 Sport คันนี้แล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะทดลองขับ จะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะพี
ในเรื่องของการทดลองขับรถไฟฟ้านะครับ ลูกค้าอาจจะต้องทำการเตรียมตัวในเรื่องของความเคยชินแล้วกันครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยครับต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่ารถไฟฟ้าของเราเนี่ยไม่มีเครื่องยนต์แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับรถไฟฟ้าครับจะไม่ต้องรอรอบครับเวลาแตะคันเร่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาพี่อายไปลอง feeling นั้นดูนะครับ
ค่ะ ภายในห้องโดยสารของ BMW iX รู้สึกว่ากว้างแล้วก็นั่งสบายที่สำคัญเนี่ยตั้งแต่สตาร์ทรถมาแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะ
ถูกต้องครับ
เงียบมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้านั่นเองครับ
ค่ะ
สำหรับในเรื่องของตัวเกียร์นะครับ เกียร์นะครับจะเป็นการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหัวเกียร์ไม่มีแล้ว แต่ในเรื่องของการใช้งานนะครับ
ค่ะ
ก็ยังคล้ายๆแบบเดิมนั่นเองครับ
อืม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มขับรถกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
วิธีการเข้าเกียร์นะครับ ก็แค่เหยียบเบรกไว้นะครับ แล้วก็ดันตรงสัญลักษณ์เกียร์ตรงนี้ดันลงมา
ค่ะ
แค่นี้ก็จะเป็นการเข้าเกียร์เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นตัวดีค่ะ โอเค ง่ายมากเลย ว้าว sound ของรถ เสียงแบบเพราะมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับ เราก็เลยมี sound ตรงนี้ครับ เพื่อเพิ่มความเร้าอารมณ์ในเรื่องของการขับรถเข้ามานั่นเองครับ
อ๋อ เหมือน นั่งอยู่บนยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาต แนะนำในเรื่องของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าคันนี้ก่อนนะครับผม
ค่ะ
สำหรับรถยนต์ BMW iX 40 Sport คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าระบบนะครับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ
อ่า
นะครับผมมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยครับที่สามารถให้แรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ 326 แรงม้าเลยทีเดียวครับ
อือหื
ทำความเร็ว0ถึง100นะครับได้เพียงแค่
อ
6.1 วินาทีเท่านั้นเองครับผม
โอ้โห สุดยอด
แล้วก็ยังสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 420 กิโลเมตรเลยนะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่ผมได้พูดไปตอนต้นครับว่าพอมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยครับ
ค่ะ
อันดับแรกเลยครับในเรื่องของเวลาเราเร่งเติมคันเร่งนะครับ จะไม่ต้องรอรอบครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเหยียบให้ดูนิดนึงนะครับเนี่ยครับพอเราเหยียบมาปุ๊บ
ค่ะ อ๋อ
รถก็จะ
ไปเลย
ถูกต้องครับไม่ต้องรอรอบเหมือนกับเครื่องยนต์นั่นเองครับ
ค่ะ แป๊บเดียว100แล้วพุ่งเลย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็ใน เห็นว่าเป็นรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เราเลือกด้วยนะครับ ว่าเราอยากขับขี่โหมดแบบไหนนะครับ
ค่ะ
อย่างตอนนี้โหมดที่เราขับขี่อยู่นะครับ ก็คือจะเป็นโหมด Personal หรือว่าโหมดทั่วไปนั่นเอง
ค่ะ
นะครับผม แต่ว่าโหมดนะครับเราก็จะสามารถเลือกได้โดยการกดปุ่มที่ตรงคำว่า My Mode ตรงนี้ครับ แล้วที่หน้าจอเนี่ยครับเขาก็จะมีขึ้นเลือกโหมดมาให้เลือกนะครับ
อ่า
อย่างเช่นถ้าเราอยากลองขับเป็นสปอร์ต
ค่ะ
ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยครับการขับขี่ก็จะสนุกมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็จะมีในเรื่องของการใช้พลังงานที่มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง
อืม อ่าค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด Personal ค่ะ
Personal ถูกต้องครับ
ตัวจอ
ซึ่ง
iDrive เนี่ย
ครับผม
กราฟิกต่างๆ เขาก็มีลูกเล่นด้วยนะ สวยมากเลยนะคะ แต่ละโหมดก็จะมีโทนสีที่แตกต่างกันไป
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อย่าง Personal นี่ก็จะเป็นโทนสีแบบน้ำตาลดูแบบธรรมชาตินะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะ
อ่า ถูกต้องครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ
ค่ะ
พอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยครับ
อ๋อ
หน้าจอมาตรวัดเสียงเล้าเขาก็จะมาเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ โอ้โห feeling ดีมากค่ะ
ถูกต้องครับเนี่ยครับทำความเร็ว0ถึง100ได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าพี่อายแบบเบื่อไม่ชอบสีแดงแล้ว
ค่ะ
กดมาที่ My Mode เหมือนเดิมครับ ก็จะมีโหมดอื่นด้วยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของโหมดที่เป็นการสร้างบรรยากาศภายในรถ ผมยกตัวอย่างเช่นโหมด Digital Art หน้าจอมาตรวัดทุกอ้ย่างเขาก็จะเป็นสีสันถูกต้องครับ
โอ ยทันสมัยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวฟีเจอร์ของรถ BMW iX ด้วยนะครับ
แต่อันนี้เราก็ยังอยู่ในโหมดสปอร์ตอยู่ใช่ไหมคะ
ในเรื่องของ feel การขับขี่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดที่เป็นโหมดในเรื่องของการตกแต่งภายในอย่างเงี้ยครับโหมดเขาจะถูกกลับมาให้การขับขี่เป็นแบบ
ค่ะ
Personal ครับ
อ๋อ ก็จะปรับกลับมา
ถูกต้องครับ
โอเค แล้วนอกจากนี้มีโหมดอะไรอีกคะ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับโหมดที่ จะเป็นในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ก็คือจะเป็นโหมด Essential ครับ ถ้าเป็นโหมดตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนโหมด ประหยัดตัวพลังงานเนาะก็คือเขาจะ save ในเรื่องของ พลังงานบางส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับ อย่างเช่นแอร์ก็จะมีการ
อ่า
drop การทำงานลงไป
ค่ะ
เพื่อทำให้มอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าระยะทางเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นนั่นเองครับ
อืม
แต่ว่า feel ขับอะครับก็อาจจะสู้ สนุกความสนุกอะครับจะสู้ไม่เท่ากับตัวโหมด Personal นั่นเองครับ เพราะว่าเป็นเน้นแบบที่เป็นโหมดประหยัดการขับ
ค่ะ เราก็อยาก save ตัวแบตเตอรี่เนาะค่ะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
คันนี้ขับสนุกแล้ว แล้วในเรื่องของความปลอดภัยล่ะคะ เขามีอะไรมาให้บ้างคะ
แน่นอนครับสำหรับรถ BMW iX คันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับระบบ Driving Assistant นะครับ ก็คือจะมีในเรื่องของตัวระบบเตือนเปลี่ยนเลนนะครับ
อ่า
ระบบเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมกับช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถออกจะออกนอกเลนนั่นเองครับ
ค่ะ
อย่างเช่นสมมุติว่าผมเนี่ยครับจะออกนอกเลนใช่ไหมครับ
ค่ะ
พวงมาลัยก็จะมีการดึงกลับมาให้ในเลนแบบนี้ครับผม
อ๋อ ดึงให้อัตโนมัติเลย
ถูกต้องครับถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยนั่นเองครับสำหรับระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบ Adaptive Cruise Control with Stop and Go นะครับ
โอ้อันนี้ดีมากค่ะ
ถูกต้องครับ อันนี้ครับคือจะเหมาะในเรื่องของการเดินทางทางไกลๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะลดความเมื่อยล้าของขาเราได้นะครับโดยที่เราเนี่ยครับจะทำการเซตความเร็วไว้ที่
อืม
100 นะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะให้เขาขับตามคันหน้าครับ
อืม
ขับตามคันหน้าในที่นี้นะครับ ก็คือเราจะขับความเร็วไว้ที่ 100นะครับ
ค่ะ
แล้วเกิดว่าคันหน้าช้า หรือว่าขับช้ากว่า 100เนี่ยครับ รถของเราเนี่ยครับก็จะเบรกตามคันหน้า
อืม
จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราขับไปเจอไฟแดงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ รถก็จะเบรกตามมาให้เลย
รถก็จะหยุดให้ค่ะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งจอ iDrive ของรถคันนี้จอใหญ่แล้วก็มองเห็นทุกอย่างชัดเจนมากๆเลยนะเลขไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็คำสั่งต่างๆเนี่ย ข้อมูลต่างๆก็เป็นภาษาไทยด้วย
ถูกต้องครับ
ใช้งานง่ายเลย
ถูกต้องครับ
ได้ข่าวมาว่ารถ BMW i คันนี้เครื่องเสียงของเขาไม่ธรรมดาเลยนะพี่ เป็นชุดเครื่องเสียงฮามานการ์ดอนเพลงเนี่ยต้องเพราะสุดๆแน่นอนนะคะอยากจะขอทดสอบเสียงสักหน่อยค่ะ
ถูกต้องครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวให้พี่อายไล่มนต์ได้เลยครับ
โอ้โห
ระบบที่พี่อายทำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะใช้ชื่อว่าระบบ
ค่ะ
Gesture Control นั่นเองนะครับ คือเราสามารถใช้นิ้วสั่งการที่หน้าจอนะครับ
อืม
ใช้ปลายนิ้วของเราเนี่ยครับ สั่งการว่าเราต้องการเพิ่มเสียง
ค่ะ
ลดเสียง เปลี่ยนคลื่นวิทยุ รับสายวางสาย เราสามารถใช้มือเราสั่งการได้เลยนะครับ
โอ้โหสะดวกมากเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
แต่ตอนเนี้ย พี่เริ่มรู้สึกหนาวแล้วพี่
หนาวแล้วเหรอครับ
หนาวมากเลยแอร์แบบฉ่ำมากเลยด้านหน้าค่ะ
การปรับแอร์ของผมจะไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้พี่อายดูนะครับผม
ยังไงคะ
สวัสดี BMW
สวัสดี
ฉันหนาว
ฉันจะเพิ่มอุณหภูมิขึ้น อีกสักครู่ก็จะรู้สึกสบายขึ้น กรุณาบอกฉันหากอุ่นเกินไป
ในส่วนระบบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของระบบคำสั่งการด้วยเสียงของรถ BMW นะครับ
อ่า
คือเราสามารถพูดคุยกับรถได้ครับเวลาแบบถ้าสมมติพี่อายขับรถอยู่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
พี่อายก็พูดคุยกับรถได้นะครับเดี๋ยวผม
อืมไม่เหงามีเพื่อนด้วย
ถูกต้องเดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ฉันอยากผ่อนคลาย
ด้วยความยินดี ฉันจะเปิดใช้งาน
ว้าว
รีเซียเรลเมกเซกสเกสรี
เห็นไหมครับ พอเราพูดคุยกับรถนะครับ อย่างเช่นเราบอกไปว่าเราอยากผ่อนคลายนะครับ
ค่ะ
จะสังเกตได้เลยนะครับ อย่างแรกครับ ในเรื่องของตัวบรรยากาศหน้าจอภายในรถ
อ่า
ก็จะเป็นสีโทนที่สบายตาเรา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เบาะครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้เบาะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห เหมือนมีการนวดบริเวณด้านหลังด้วยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ รถ BMW iX 40 Sport คันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือจะมีในเรื่องของตัวระบบเบาะนวดคู่หน้าให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เบาะผมก็โดนนวดด้วยอยู่เหมือนกันนะครับผม
อ๋อดีจังเลย
ถูกต้องครับ ก็คือคันนี้ก็ตามที่ผมพูดไปเลยว่าผมต้องการความผ่อนคลายเนาะเขาก็จะให้ในเรื่องของอาการนวดช่วยความผ่อนคลายในเรื่องของลดความเหนื่อยล้าหน้าจอสีให้ดูมันดูสบายที่สุดครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม โอ้โห สบายมากเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
และอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของรถ BMW iX คันนี้เลยก็คือ ด้านบนหลังคากระจก panoramic glass roof ค่ะ มีขนาดใหญ่มากๆเลยพี
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
่
แล้วก็ในเรื่องของการเปิดใช้งานนะครับ ก็ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ
ค่ะ เปิดยังไงคะ ปกติก็จะมีปุ่มให้กดด้านบนนะ
เราก็จะมีม่านบังแดดมาถูกต้องไหมครับแต่พอเป็นรถ BMW คันนี้นะครับ
ใช่ เป็นแผ่นผ้าค่ะ
เดี๋ยวผมจะเปิดซันรูฟและให้พี่อายลองดูนะครับ ว่าวิธีการเปิดยังไงนะครับ ปุ่มเปิดซันรูฟจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่อายมองนะครับ
ค่ะ
ผมเปิดปุ๊บ เห็นไหมครับ
ว้าว ไม่มีผ้าอะไรเลย
ถูกต้องครับ
แต่เหมือนแบบ เหมือนเสกเวทมนต์อะไรสักอย่างปุ๊บ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ออกมาเป็นท้องฟ้าด้านนอกค่ะโอ้โห
ใช่ครับก็คือ สลูปของเรานะครับ คือเราจะไม่ได้เป็นแบบที่มีม่านบังแดดมากันแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าของเราเนี่ยครับจะเป็นในเรื่องของตัวระบบทึบระบบโปร่งแสงมาให้
อ๋อ
นะครับ ก็คือจะช่วยลดในเรื่องของตัวทรัพยากรภายในรถ แต่ว่าเราเพิ่มฟีเจอร์นี้มาแทนนะครับ
โอ้โห
แล้วก็สำหรับลูกค้าที่กังวลนะครับว่าถ้าเป็นฟีเจอร์นี้ไม่มีที่กันแดดจะร้อนไหม
ค่ะ อ่า ค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ร้อนแน่นอนครับ เพราะว่ามีการกรองแสงมาให้แล้ว
โอ้โห
นะครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ คุยกันมาสักพักหนึ่งแบตโทรศัพท์ก็จะเริ่มหมดแล้ว อยากจะขอชาร์จแบตซะหน่อยค่ะพี่
ได้เลยครับ คันรถ BMW iX คันนี้นะครับ มีในส่วนของตัวระบบ Wireless Charge วางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยครับ เดี๋ยวพี่ไอวางตรงนี้ได้เลย
อ๋อ เป็นที่วางโทรศัพท์ก็รองรับ wireless charge ด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะ นี่แล้วนอกจากนี้ก็มีช่องเสียบ USB รองรับ Type C มาให้อีก 2 ช่องนะคะ
ถูกต้องครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนโทรศัพท์หลายเครื่องเนี่ยครับ
ชาร์จได้เลยค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลไหมครับว่าจะวางได้เครื่องเดียวนะครับ เรามีในส่วนของตัวที่เป็นช่อง Type C มาให้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ซึ่งดีไซน์บริเวณแผงคอนโซลตรงกลางเนี้ย แปลกตาไปจากรุ่นอื่นๆเลยนะ ปกติก็จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะคะ แต่ตรงเนี้ยเขาก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ทำพื้นที่ห้องผู้โดยสารด้านหน้า ให้เชื่อมถึงกันเลยทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารทำให้ห้องผู้โดยสารเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะ นั่งแล้วก็สบายนะคะ ยืดขาได้ไม่อึดอัดเลย
ถูกต้องครับ ขนาดว่าพีตัวสูงถึง 188 นะครับ
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าพื้นที่สเปซตรงส่วนเข่าพีนะครับ ยังเหลืออยู่เลย
ค่ะ โอ้โห นั่งสบายจริงๆ เชื่อว่าเรา มา test ได้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนี่ย คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านต้องอยากมาทดลองขับกันแล้วแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะยูโรป้ามอเตอร์ของเราก็มีรถให้ทดลองขับแล้วนะคะ สามารถติดต่อ add ไลน์ Official @EuropaMotor ได้ ติดต่อนัดหมายได้เลยทุกสาขาค่ะ ทีม BMW Genius นะคะ standby พร้อมที่จะให้ข้อมูลต่างๆ ในการขับรถนะคะ บอกเลยว่าขับง่ายขับสนุกแน่นอนนะคะ และนอกจากนี้ค่ะสำหรับรถ BMW iX ค่ะ Europa Motor นะคะ มีรถพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะขับจองมาไม่ต้องรอนานอีกแล้วค่ะ ติดต่อมาได้เลย รถพร้อมส่งมอบทุกสีเลยนะคะสำหรับรถ BMW iX40 Sport คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,299,000 บาท BSI Standard ค่ะ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้อายและพีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ